พิธีลงนามความร่วมมือมีขึ้นที่ห้องประชุมวิทยาลัยการปกครองท้องถิ่นมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ ระหว่างวิทยาลัยการปกครองท้องถิ่นมหาวิทยาลัยขอนแก่น กับสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน องค์การมหาชน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยมีศาสตราจารย์นายแพทย์วีรชัยโคตรสุวรรณ รองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและการถ่ายทอดเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยขอนแก่น เป็นประธานในพิธี พร้อมทั้งรองศาสตราจารย์ ดร.สุภวัฒนากร วงศ์ธนวสุ คณบดีวิทยาลัยการปกครองท้องถิ่นมหาวิทยาลัยขอนแก่น และนายสิริเชษฐ์ พาโนชิต นายกองค์การบริหารส่วนตำบลในเมือง อำเภอเวียงเก่า จังหวัดขอนแก่น ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เพื่อทั้งสองหน่วยงานจะได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การสร้างเสริมการจัดการเรียนการสอน ให้แก่นักศึกษาและการวิจัยเพื่อพัฒนาชุมชนท้องถิ่น ซึ่งรองศาสตราจารย์ ดร.สุภวัฒนากร วงศ์ธนวสุ คณบดีวิทยาลัยปกครองท้องถิ่นมหาวิทยาลัยขอนแก่น กล่าวว่าการลงนามความร่วมมือกันของทั้งสองหน่วยงาน สืบเนื่องมาจากวันที่ 20 มิถุนายนที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้เชิญคณะทุกคณะในมหาวิทยาลัยที่สนใจโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน ทำให้วิทยาลัยการปกครองท้องถิ่นได้มีความสนใจที่จะแก้ไขปัญหาดังกล่าว เพื่อให้ภาคประชาชนมีความเข้มแข็งและมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ